เดี๋ยวก่อยถอดใจเย็น
ยกหัวขึ้นน้อย
ถอดหัวได้ยัง
มีดก่อน มีดก่อน
ไม่สั้นไปน้อย
จะได้ไปปล่อยสวนสัตว์
เดี๋ยวไปกินกัน
เดี๋ยวถ้าเพ่หูใหญ่มันจะออกมาเพ่
นี่หน่วยระวังครับ อุปกรณ์พร้อม ปืน
ไปได้ยัง
ปืนพร้อมนะ
มีหัวก็ มีหัวก็
โอเค โอเค
มีหัวก็
พยายามมาผมซ้ายหัว
ได้ยัง
เข้าละ
เอาละครับ ได้ละ ล็อกละ
มั่นใจว่า
โอเค
เต็มที่นะ
ได้หัวละ ได้หัวละ
ตายก็แล้วนะ
ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว
จะเป็นยัง
กับปาดโต้ยังไงครับ ยังใหญ่ ท่านผู้ใหญ่จัดการแล้ว
กระสอบแล้ว
เอาแน่นๆ แน่นๆ ใหญ่แน่นๆ เนอะ
กำคอเลย
ไอ้ยา
คนกำคอคนหนึ่งวัด
คนกระสอบมีกันเหรอ
เอาใส่กระสอบเลย
เดี๋ยวๆ กระสอบปุ๋ย
อย่าปล่อยเลย
ครับ ปู่เจมิตรไปปล่อยไหนก็เนี่ย เจมิตรไปปล่อยไหน บ่ฮู้เตี้ย
ป่าครับ
ปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติ มัดแน่นๆ เนอะ
เดี๋ยวเอา
ถ้า
หลักเลย
ถ้ากว่าปูนก็เอาไว้ตังหน้าได้ก่อ เฮียสอนเอาไว้ตังหน้าได้ก่อ กว่าปูน เออ นะครับ ภารกิจของ โอ้โห ฝ่ายปกครองของเขา เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ผู้ใหญ่ฤทธิ์ เยี่ยมยอด นี่
หัวมันปูนเอาไว้
ฮีโร่ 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 โอเค ปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป ไป พลส โอ้โห พลส
ไหว จับงูนี่กี่ไหว
ไป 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 ขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้น เอาดีๆ นะ มัดดีๆ
อ๋อ มันจะได้รถเนี่ย
นั่งดีๆ นะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ